ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมจะอธิบายนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ในการตกกุ้งในคลิปนี้นะครับผมซึ่งชุดตกที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดตกนี่ครับหมีตกกุ้งนะครับ เป็นทุ่นทรงลูกข่างนะครับ ผมสีแดงนะครับผมถ้าเกิดนานาท่านไหนนะครับ มีทุ่นที่เป็นแนวนี้นะครับ ผมสามารถตั้งทุ่นนะครับนี่ผมตั้งนี่ครับเห็นไหมครับระยะนี้นะครับ คือระยะที่ตูดทุ่นแตะน้ำนะครับ ผมแล้วก็ไม่ต้องดึงให้ stopper นะครับ แนบกับตัวทุ่นจนมากเกินไปนะครับผมว่า action มันจะสวยงามมากกว่านะครับผมก็นี่นะครับ ถือว่าเป็นการตั้งทุ่นนะครับที่ผมตั้งในคลิปนี้นะครับผมก็มาดูกันที่ตัวลูกหมุนนะครับ ลูกหมุนผมจะใช้เป็นลูกหมุนเบอร์ 10 นะครับผมเข้ากับชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดสายหน้านะครับ ตัวเบ็ดนะครับ ผมจะใช้เป็นทรงเซเว่นนะครับ แล้วก็ นี่ครับไม่ได้ถ่วงอะไรเลยนะครับผมเป็นเซเว่นเปลือยๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมาที่คันเบ็ดนะครับผมเจ้าคันช้างส้มนะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อเองนะครับผมคือด้ามจับนะครับ อันนี้ผมเคลือบของผมเองนะครับ ใช้เป็นแลกเกอร์กระป๋องนะครับ ก็พ่นทับนะครับ ก็กั้นตูดกั้นกับตรงนี้หน่อยนะครับ แล้วก็พ่นสัก10 รอบครับ ค่อยๆพ่นนะครับผมนี่ครับ ก็เจ้าตัวช้างส้มนี้นะครับผมอาจจะมีจุดเด่นนะครับ หลักๆอยู่ที่ 2 จุดนะครับ จุดแรกก็คือด้ามนะครับผมจะสังเกตว่าด้ามนะครับ มันจะออกแบบมาให้จับพอดีมือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายต่อในคลิปนะครับ ก็แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้อธิบายในคลิปนะครับ ที่ไม่มีในคลิปนะครับ ก็คือตรงส่วนนี้นะครับ คือท่อนที่1นะครับของเจ้าคันช้างส้มนะครับผมมันจะเป็นสีแบบนี้ครับ ซึ่งมีสีสันที่สวยงามมากนะครับสำหรับนานานะครับที่เป็นสายดูปลายคันเบ็ดนะครับ เวลาชั่งกุ้งนะครับผมก็จะมองได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผมอันนี้ก็คือการ อธิบายอุปกรณ์นะครับคร่าวๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับผมก็เดี๋ยวนะครับปุ๊บ โดนนะครับผม อันนี้คือผมบอกก่อนว่าอันนี้เป็นตัวที่ 3 แล้วนะครับ สังเกตในตะกร้าผมจะมี 2 ตัวแล้วนะครับ คือวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันที่บ่ออ้วนๆนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีนะทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่channel หมีตกกุ้งนะครับผมก็วันนี้นะครับมาที่บ่ออ้วนแล้วเจอจังหวะนะครับ กุ้งกินดีมากครับวันนี้โอ้โหผมบอกเลยว่าวันนี้สนุกมากแน่นอนครับ มีช็อตมาฝากนานาเยอะมากครับ แล้วเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ 3 แล้วนะครับผม <laughs> ที่ผมมานะครับผม จะสังเกตได้นะครับว่าวันนี้นะครับเข้าเต็มปากแทบจะทุกตัวเลยนะครับผม ก็นี่ครับผมคือผมยังตั้งกล้องไม่เสร็จเลยนะครับผมตั้งได้แค่กล้องเดียวนะครับเข้าอีกแล้วครับผมโอ้โหมาอีกแล้วครับ นี่ครับยกโชว์ไปทีนึงครับ นี่ครับวัดเข้าไปครับเต็มข้อนะครับ แล้วก็นี่ครับจังหวะนี้ครับฟืบยกขึ้นบ่อมานะครับอย่างหล่อนะครับ <laughs> ก็ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าคันช้างส้มนะครับผม ให้มันอยู่ในเวทกลางนะครับผมคือไม่อ่อนและไม่แข็งจนเกินไปนะครับก็ถือว่าเป็นคันหนึ่งนะครับที่เวท ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับผมแต่ติดอยู่ที่ว่ามันเป็นคันนำเข้านะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องอะไหล่นะครับแล้วก็การบริการหลังการขายนะครับก็คือถ้าเกิดหักขึ้นมาก็ ทิ้งได้เลยครับผมเพราะว่าอะไหล่หายากแน่นอนครับหรือถ้าหาได้นะครับก็ต้องรอกันนานพอสมควรเลยนะครับผมนี่ครับติดมานิดเดียวเองนะครับผมดีว่าไม่หลุดนะครับผมไม่งั้นผมคงเสียดายแย่นะครับผม โดยในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตกนะครับ แบบใหม่อีกแล้วนะครับหรือว่าแบบ เอาแบบฉบับผมละกันนะครับผม <laughs> ก็คือนี่ครับสังเกตอาการครับจมไปครั้งที่1แล้วนะครับครั้งที่2แล้วครับ เดี๋ยวนานาดูนะครับดูช็อตแรกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผม slow ให้ปึ้งครับ นานาดูอาการทุ่นดีๆนะครับผมอันนี้คือผมเลาะตลิ่งมานะครับแล้วนี่ครับจมไปครั้งที่1นะครับเห็นไหมครับว่ามันค่อยๆจมนะครับปึ๊บจมไปแล้วครับครั้งที่1นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมรู้ตัวแล้วผมเริ่มขยับแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวนะดูอาการครับนี่ครับจมไปครั้งที่2แล้วจมค้างนะครับนะสังเกตทุ่นนะครับ มันจมค้างแบบนี้ครับผม ก็คือนานะสันนิษฐานว่าอาการแบบนี้ครับมันน่าจะกินนะครับผมแล้วดูครับมันเดินหนีครับเดี๋ยวนะสังเกตเอ็นดีๆครับดูสายเอ็นนะครับนี่คือผมชั่งกุ้งแล้วนะครับ ดูครับผม คือสายเอ็นตึงปุ๊บผมรู้แล้วว่ากุ้งเข้าปากเลยครับ นี่ครับ วัดทันทีครับผมแล้วก็สายไม่ต้องตึงนะครับแล้วก็วัดได้เลยนะครับ คือเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่ผม คิดขึ้นมาเองนะครับแต่ถ้าเกิดพูดกันตามตรงนะครับถ้ากุ้งมันเอาตัวเบ็ดเข้าปากครับน้าจะวัดท่าไหนมันก็ติดนะครับผมแต่ผมอยากจะให้นานะครับสังเกตอาการของทุ่นให้ดีครับผมอย่างที่ผม slow motion ให้นานาดูแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับคือมันก็เป็นอีกหนึ่งอาการหนึ่งนะครับที่กุ้งมันเอาเหยื่อเข้าปากนะครับผม โดยที่วันนี้นะครับ ผมก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับก็คือนี่ครับเหยื่อใหญ่กุ้งใหญ่นะครับผม ก็จัดมาเหมือนเดิมนั่นเองครับ ก็ดูอาการต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูอาการนะครับของน้ำกับกุ้งนะครับผม อันนี้ต้องสังเกตกันดีๆนะครับผมเชื่อว่าถ้านานาท่านไหนตกมาสักระยะหนึ่งแยกออกแน่นอนครับแต่สำหรับมือใหม่นะครับผมก็ดูนะครับ นี่ครับดูดีๆครับนี่ครับทุ่นเริ่มไหลมาแล้วครับเห็นไหมครับว่าทุ่นมันเริ่มวิ่งมาหาผมครับนี่ครับจมไปแล้วครับ คือถ้าเกิดใครไม่ทันนะครับ ก็กลับไปดูได้นะครับผมคือมันเป็นอาการที่กุ้งมัน เจอเหยื่อนะครับมันลากเหยื่อแล้วนะครับอันนี้คือถ้าเกิดไม่ชัวร์นะครับปล่อยแบบผมนะครับอันนี้คือผมปล่อยมันไปเรื่อยๆนะครับรอจังหวะที่มันจมค้างนะครับผมถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันกินหรือยังนะครับดูผมชั่งนะครับอึ้งอีกแล้วเห็นไหมครับ สังเกตสายเอ็นผมดีๆนะครับผมจะเห็นว่าผมยกนิดเดียวครับ ปึ๊บแล้วผมจะหย่อนสายทันทีครับแล้วก็ปึ้งเข้าให้ครับเต็มปากนะครับผม เห็นไหมครับว่าผมชั่งเร็วมาก <laughs> เร็วมากๆเลยนะครับผม ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนว่าการที่เราจะชั่งได้แบบนี้นะครับมันก็ต้องใช้ประสบการณ์กันพอสมควรนะครับซึ่งผมเชื่อว่านานาทุกท่านนะครับสามารถทำตามผมได้แน่นอนครับแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ประสบการณ์และอุปกรณ์นะครับ คืออย่างเจ้าคันช้างส้มนี่นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนะครับมีเซนส์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับใช้คำว่าดีเลยนะครับผมเพราะว่าผมลองใช้ดูนะครับปลายมันค่อนข้างอ่อนครับแล้วก็ส่งแรงมาถึงด้ามจับได้ดีนะครับผมแต่ติดอย่างเดียวเนี่ยแหละครับมันไม่มีขายในประเทศไทยนั่นเองครับผมก็ อาจจะหายากกันสักนิดนึงนะครับผมก็ถือว่าดูเปิดหูเปิดตาแล้วกันครับแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับให้ซื้อตามผมนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องอะไรนะครับมันจะ มีปัญหาหลังการขายนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวนะดูอาการนี้นะครับ คือนี่ครับชนไปหนึ่งทีเห็นไหมครับว่าสายผมอ่ะมันสะดุดกุ้งไปครั้งหนึ่งแล้วเห็นไหมครับผมเริ่มรู้ตัวแล้วว่าโอเคเมื่อกี้สะดุดแล้ว คืออาการแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับคือมันไม่ได้กินนะครับกุ้งไม่ได้ดึงนะครับแต่ว่าสายอ่ะมันลอยมาชนกุ้งนะครับแล้วมันตกใจนะครับผม แล้วถ้าเกิดเราเจอแบบนี้นะครับ นานาอย่าเพิ่งตกใจนะครับ พยายามนะครับวนหาตรงจุดนั้นนะครับคือมันมีตัวแน่ๆครับเพราะว่าเราชนไปทีนึงแล้วถูกไหมครับเดี๋ยวนานาดูนะครับผมก็จะค่อยๆนะครับ ขยับหาดูนะครับคือมันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับมันไม่ได้ไปไหนไกลเลยครับยังไงมันก็ต้องเจอครับเพียงแค่ว่าเราต้องหาเหลี่ยมนะครับว่าข้างหน้ามันอยู่ทางไหนนะครับให้กุ้งมันเห็นเหยื่อครับแล้วมันจะได้กินเหยื่อของเรานะครับเดี๋ยวดูดีๆนะครับผม อันนี้ผมเริ่มดึงเข้าออกนะครับ แล้วสังเกตอาการทุ่นนะครับ ไปแล้วครับมีอาการนะครับ ไปแล้วครับริ้วอย่างนี้ครับผมกามแน่นอนครับถ้าจมอย่างนี้ครับอยู่ดีๆก็จมทุ่นไม่กระตุกนะครับอย่างนี้นะครับสันนิษฐานว่ากล้ามนะครับ ปุ๊บผมชั่งทีนึงนะครับเดี๋ยวรอจังหวะครับรอจังหวะครับจมค้างปึ้งเข้าให้ครับ แต่ว่าครับนี่ครับคล้องกล้ามมาครับหลุดไปนะครับน่าเสียดายนะครับผมก็ถือว่า ปล่อยมันไปก่อนนะครับผมแต่เดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่ง มาในส่วนของด้ามจับนะครับก็คือเจ้าคันช้างส้มนี้นะครับมันมีเอกลักษณ์ตรงที่ด้ามจับนะครับคือด้ามจับมันเป็นไม้ครับแล้วก็เป็นรอยนะครับที่เขาออกแบบมานะครับเพื่อให้เราจับได้มั่นคงนะครับเวลาเราจะตกกุ้งนะครับคือจริงๆนะครับมันก็เป็นท่าที่ถูกนั่นแหละครับเวลาเราตกนะครับเพราะว่าแรงในการที่เราวัดนะครับมันก็จะเข้ามาได้สมบูรณ์นะครับเห็นไหมครับว่าวิธีการจับนะครับโดยที่ตูดของคันนะครับก็จะค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเพื่อที่ให้รองรับกับอุ้งมือของเรานะครับเวลาเราจับนะครับอุ้งมือเราจะได้จับได้พอดีกับคันนั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่ดีไซน์ออกมาได้สวยงามพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูช็อตนี้นะครับผมอันนี้ผมวนรอบออกนะครับแล้วเจอครับเห็นไหมครับว่าทุ่นจมไปแบบนี้ครับผมอันนี้คือผมยังไม่รีบนะครับผมจะปล่อยนิดนึงครับแล้วเหมือนเดิมครับผมช่างนิดเดียวครับพอที่ดึงแค่พอผมรู้นะครับว่าโอเคครับว่ากุ้งมันกินเข้าปากนะครับแล้ววัดสวนทันทีนะครับผม ก็คือถ้าเรามั่นใจนะครับว่ามันกินเข้าปากแล้วนะครับ วัดไปเลยครับ ผมแนะนำว่าให้ปลายคันนะครับตรงกับทุ่นนะครับแล้ววัดขึ้นตรงๆนะครับจะชัวร์ที่สุดนะครับผมสำหรับนานามือใหม่นะครับผมแต่ถ้าใครที่แบบว่าโหเก๋าเกมจริงๆนะครับอ่านทุ่นขาดนะครับว่ามันเข้าปากจริงครับนาจะวัดท่าไหนมันก็อยู่ครับผมเพราะว่ากุ้งมันอมตัวเบ็ดเข้าไปแล้วนะครับนี่ครับผมเห็นไหมครับว่าเข้าเต็มปากนะครับผม ก็นี่ครับสังเกตอาการกันดีๆนะครับเวลาเราอ่านทุ่นนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อยๆนะครับผม นี่ครับเราสังเกตอาการทุ่นช็อตนี้ดีๆนะครับปึ๊บนะครับ คือช็อตนี้นะครับผม โยนไปที่ระหว่างออกนะครับแล้วทีนี้แรงออก มันพัดทุ่นของผมเข้ามาที่ริมตลิ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราดูอาการนะครับคือตอนนี้เห็นไหมครับนานาเห็นไหมครับว่าทุ่นมันค่อยๆถอยหลังถอยหลังถอยหลังเข้ามาที่ริมตลิ่งครับเดี๋ยวนานาดูช็อตนี้นะครับผมปึ๊กหยุดครับ เห็นไหมครับว่าทุ่นหยุดนะครับหยุดไหลนะครับ ซึ่งมันผิดปกตินะครับเพราะปกตินะครับถ้าน้ำพัดมาเรื่อยๆครับมันต้องพัดมาเรื่อยๆจริงๆถูกไหมครับนี่ครับผมแล้วก็เจอเป็นที่เรียบร้อยครับ คือกุ้งนะครับมันเจอเหยื่อนะครับตั้งแต่ช็อตที่ผมบอกว่ามันหยุดนั่นเองครับผม ก็ในช็อตนี้นะครับคือผมไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าทุ่นจมค่อนข้างที่จะไวนะครับนี่ครับแล้วผมชั่งไปเมื่อกี้ครับ1ครั้งแล้วผมรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มปากนะครับก็เลยยังไม่ชัวร์ครับทิ้งระยะนิดนึงครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ทำการล้างนะครับ อันนี้คือผมล้างนะครับแล้วยกครับ สังเกตว่าผมไม่ได้วัดนะครับจังหวะเมื่อกี้ครับ คือล้างแล้วยกครับเพื่อที่จะชัวร์นะครับเผื่อว่ามันนะครับของกล้ามนะครับ คือบางครั้งนะครับถ้าเกิดช็อตไหนไม่ชัวร์จริงๆนะครับผม ไม่ต้องวัดก็ได้ครับค่อยๆยกขึ้นมาเพราะบางทีนะครับมันคล้องกล้ามหรือว่ามันเกี่ยวมานิดนึงนะครับผมถ้าเกิดเราวัดแรงขึ้นมานะครับบางทีมันหลุดไปนั่นเองครับผม ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมที่สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับ แล้วผมเชื่อว่า น้ามือใหม่นะครับอาจจะยังมีปัญหาเรื่องการอ่านทุ่นนะครับผมก็ลองเก็บเอาไปใช้ดูได้นะครับผม และช็อตนี้นะครับผมก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการที่เราจะเช็คกุ้งนะครับสังเกตว่าเจอแล้วครับดึงไป1ครั้งแล้วนะครับผม ก็เห็นไหมครับว่าอาการชัดเจนนะครับ ว่ามันเป็นกุ้งแน่นอนครับที่มันดึงลงไปแบบนี้ครับผมไม่ใช่น้ำแน่นอนครับแต่ว่ามันนิ่งไปเห็นไหมครับว่า ดึงแล้วก็หายไปเลยครับไม่มีอาการต่อแบบนี้ครับเราจะทำยังไงนะครับนี่ครับผมจะค่อยๆขยับนะครับ นะสังเกตดูนะครับว่าผมอ่ะจะค่อยๆลากหนีนะครับคือลากออกจากจุดนั้นครับปุ๊บเห็นไหมครับลากไปเบาๆครับ เห็นไหมครับถ้าเกิดมันมีตัวยังอยู่นะครับผมมันดึงสู้แน่นอนครับหรือว่าถ้ามันจับนะครับมันจะดึงเหยื่อสู้แน่นอนครับแต่เมื่อกี้ครับผมก็เลยลองวัดเล่นไปดูนะครับผม ก็ต้องขออภัยนะจริงๆนะครับผมคือจังหวะนี้แบบแสงมันย้อนนะครับแล้วก็ มันจะค่อนข้างที่จะมองยากนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ นี่ครับสังเกตอาการครับดึงไปแล้วครับแล้วก็จมไปนะครับ ปึ๊บผมรู้ตัวแล้วนะครับผมเริ่มจับคันเบ็ดแล้วครับ สังเกตว่าคือเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ครับมันดึงไปรอบหนึ่งแล้วครับแล้วนี่ครับเห็นไหมครับว่ามันหยุดนะครับตอนนี้ทุ่นมันหยุดนะครับ แต่นะสังเกตดูดีๆครับสังเกตอาการดีๆครับ ปึ๊บไปเลยครับ จมแล้วครับ จมแล้ววิ่งไปแล้วครับผม คืออันนี้คือพฤติกรรมธรรมชาติของกุ้งเลยนะครับเวลามันกินเหยื่อนะครับผมเวลามันเจอเหยื่อครั้งแรกครับมันจับทุ่นมีอาการ แล้วหลังจากนั้นมันจะเดินหรือว่าอาจจะหยุดกินอยู่ตรงนั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันเดินหนีแบบนี้ครับแล้วไปหยุดกินตรงอื่นนะแสดงว่าแถวนั้นน่าจะมีกุ้งตัวอื่นอยู่นะครับ แล้วก็ทำให้มันเดินหนีนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้กุ้งตัวอื่นเข้ามาแย่งเหยื่อมันกินได้นะครับผมเราก็ทิ้งช่วงสักนิดนึงครับแบบที่ผมทำนะครับผม นี่ครับสังเกตว่าเข้าเต็มปากอีกแล้วนะครับผม คือวันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันตกค่อนข้างที่จะง่ายนะครับวันนี้กุ้งกินดีมากนะครับ ก็เหมาะนะครับนานๆจะเจอสักทีครับผม <laughs> ก็นี่ครับเหมือนเดิมนะครับการเกี่ยวเหยื่อของผมครับ แล้วก็โยนลงไปฟึบและมาดูในช็อตนี้นะครับผมช็อตนี้นะครับคืออันนี้ผมเร่ง speed ให้นานาดูนะครับว่าผมนะครับกำลังวนรอบออกนะครับเพื่อที่จะหากุ้งนะครับแล้วนานานะครับสังเกตอาการแบบนี้ดีๆนะครับก็คืออาการนี้มันไม่ได้กินนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้กินนะครับคือนี่ครับสังเกตว่าตอนจังหวะที่เราวนรอบออกนะครับเดี๋ยวนานาดูทุ่นนะครับดูอาการทุ่นดีๆนะครับผม ลอยนะครับวนปุ๊บแล้วจมอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันจมยวบไปเฉยๆครับจมเร็วมากนะครับ สังเกตอาการเห็นไหมครับปุ๊บแบบนี้นะครับไม่ได้กินนะครับผมแบบนี้แสดงว่า สายเอ็นนะครับมันลอยเข้าไปนะครับน่าจะคล้องก้ามนะครับผมซึ่งช็อตเมื่อกี้ผมควรที่จะลังแล้วก็ยกนะครับน่าจะได้ตัวมากกว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูในช็อตนี้ครับสังเกตว่าผมนะครับโยนไปทางฝั่งนู้นนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งมันสุดระยะสายของผมนะครับ โดยธรรมชาติแล้วนะครับผมทุ่นน่ะมันก็จะย้อนกลับมาหาผมนะครับมันก็จะค่อยๆลอยกลับมาหาผมนะครับเพราะว่ามันสุดระยะสายของผมแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนะดูอาการครับนี่ครับเห็นไหมครับ ปึ๊บเจอแล้วครับเจอกุ้งแล้วนะครับผม ดูดีๆครับผมทุ่นมันเล็กไปนิดนึงนะครับนี่ครับจมแล้วครับ คือ นี่ครับสังเกตว่า ทุ่นน่ะมันลอยมาหาผมถูกไหมครับแล้วกุ้งอ่ะมันมาเจอกุ้งตอนระยะที่มันลอยมาหาผมถูกไหมครับทีนี้นะครับ ในช็อตเนี้ยผมไม่ชัวร์ครับผมก็จะทำการชั่งนะครับโดยที่ผมจะดึงสายกลับมาหาตัวเห็นไหมครับดึงย้อนเข้ามาหาตัวผมนะครับ คือเวลาเราเจอกุ้งนะครับในบริเวณไหนในทิศทางไหนนะครับให้ดึงย้อนกลับมานี่ครับเห็นไหมครับช็อตที่2นี่ พอผมดึงย้อนเข้ามาแล้วผมรู้สึกว่าชัวร์แล้วว่ามันเข้าปากแล้วครับผมก็วัดทันทีนะครับผม ก็คือถ้าเกิดนานานะครับสังเกตอาการแบบนี้ได้นะครับเวลาทุ่นนะครับลอยไปทางทิศทางไหนครับแล้วมันเจอกุ้งตรงจุดไหน นานานะครับดึงไปทางทิศทางนั้นเหมือนเดิมครับดึงไปทางทิศทางนั้นนะครับผมก็จะเป็นวิธีการชั่งกุ้งนะครับก็คือเอาง่ายๆครับผมคือมันกินนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดึงย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ มันจะเป็นการแย่งเหยื่อออกจากปากกุ้งนั่นเองครับผมแต่อันนี้เหมือนกับว่าเราลากตัวเบ็ดอะใส่ตัวกุ้งไปเลยนะครับนี่ครับเข้าเต็มกระจังหน้าเลยนะครับเห็นไหมครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับผมก็นึกถึง ธรรมชาตินะครับนึกถึงความเป็นจริงนะครับผมพอมันลอยมาทางไหนเราก็ดึงไปทางนั้นนะครับ <laughs> ยังไงก็โดนครับแต่ช็อตนี้ครับนานาดูนะครับผมลอยรอบออกอีกแล้วครับบนออกครับแต่สังเกตอาการดีๆนะครับช็อตนี้จะต่างกับช็อตแรกที่มันคล้องก้ามนะครับ เดี๋ยวดูกันดีๆนะครับผม ก็คือช็อตเนี้ยมันกินนะครับ แต่ว่าอาการอ่ะมันจะต่างแค่นิดเดียวนี่ครับเห็นไหมครับว่าจมเร็วเห็นไหมครับจมเร็วแต่ว่า มันไม่วิ่งครับนี่ครับ มันตอดทีนึงเห็นไหมครับทุ่นลอยครับแล้วก็จมค้างแบบนี้ครับผมนี่ครับวัดสวนทันทีครับผม คือถามว่าต่างกันเยอะไหมมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ว่าต้องสังเกตอาการดีๆครับคือมันจะมีช็อตหนึ่งที่ว่ามันตอดนะครับซึ่งมันเบามากครับ คือบางครั้งถ้าเกิดเราใช้ทุ่นที่มันเร็วกับสภาพออกนะครับหรือว่ามันไม่สู้แรงน้ำนะครับ มันก็จะหลอนไปได้นะครับคือบางทีเราก็หลอนแรงน้ำเราคิดว่าน้ำเป็นกุ้งอย่างนี้ครับกุ้งเป็นน้ำแบบนี้ครับ ก็นี่ครับเวลาจับกุ้งครับจับงี้ครับ คือของแบบนี้เราก็ต้องฝึกกันนะครับใช้ประสบการณ์นะครับในการแยกแยะนะครับผม นี่ครับสังเกตว่ามันยังไม่กินดีด้วยนะครับน่าจะจับเหยื่ออยู่ครับแล้วผมก็วัดขึ้นตรงๆครับ ถ้าเกิดเราวัดขึ้นตรงๆแบบนี้เปอร์เซ็นต์ที่มันจะชนกรีเกี่ยวกับกระจังหน้ามันนะครับค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองครับผมและในช็อตนี้เนี่ยผมอยากให้นานานะครับสังเกตอาการทุ่นกันดีๆครับมันก็เหมือนกับช็อตแรกนั่นเองครับเดี๋ยวดูอาการนะครับจมครับครั้งที่1ครับจมครั้งที่2ครับจมค้างไปด้วยนะครับผมกินตามหลักสูตรเลยนะครับผมนี่ครับดูจังหวะช็อตที่ชั่งดีๆนะครับผมนี่ผม slow ให้นะครับเดี๋ยวดูดีๆนะครับผม จะสังเกตได้ว่านะครับผม หลังสายนะครับนี่คือผมกำลังชั่งนะครับคือสายผมตึงแล้วนะครับผมชั่งแล้วครับแล้วก็วัดครับ ปึ้งเข้าให้ครับผม คือในช็อตที่ผมหยุดภาพให้ดูนะครับผมชั่งกุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือผมรู้สึกว่าสายมันตึงแล้วมันชนแล้วครับผมว่าผมมั่นใจ ประมาณ 90% นะครับ 80-90% นะครับว่ามันเข้าปากแล้วนะครับผมก็วัดทันทีครับวัดปึ้งเลยครับผมไม่ต้องไปสนใจครับ ปลายคันเบ็ดตรงทุ่นครับแล้ววัดขึ้นตรงๆครับผมจำสูตรผมเอาไว้ดีๆครับใช้ได้แน่นอนครับผม ก็นี่ครับเห็นไหมครับว่ามันเข้าเต็มปากเลยครับ และในช็อตนี้นะครับผมจะให้นานาดูอาการทุ่นถอนนะครับ มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าผมกำลังเซตกล้องนะครับคือนี้ผมย้ายที่นั่งนะครับเพราะว่ามันเงียบนะครับแต่นี่ครับเห็นไหมครับจมไปแล้วนะครับนี่ครับถอนขึ้นมานะครับถอนแล้วก็จมค้างครับทีนี้จมลึกเลยครับค้างนะครับแบบนี้ครับโอกาสกินนะครับเยอะครับ ผมก็ทำการดีดนะครับอันนี้คือผมดีดนะครับก็ ใช้2มือนะครับตกนะครับมือซ้ายง้างคันแล้วก็มือขวานะครับดีดขึ้นมานะครับก็เลยไม่ได้จับกล้องนะครับให้มันตรงภาพนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับผม แต่เจ้าตัวนี้นะครับก็นี่ครับใช้เทคนิคนะครับในการดีดนะครับ เลาะตะลิ่งนะครับแล้วดีดขึ้นมานั่นเองครับผม นี่ครับเข้าเต็มปากอีกเช่นเคยนะครับผม และเดี๋ยวเรามาดูนะครับในช็อตสุดท้ายแล้วนะครับช็อตนี้นะครับคือผมมาทิ้ง โยนตัวเบ็ดเปล่านะครับผมลงไปเฉยๆนะครับผมแล้วกุ้งครับเดินชนครับซึ่งผมรู้อยู่แล้วครับว่ามันเป็นตัวเบ็ดเปล่าครับนี่ครับผมก็ลังครับแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่ามันคล้องก้ามนะครับล็อกก้ามขึ้นมาแบบนี้ครับผม ก็นี่ครับได้ตัวขึ้นมานะครับผมคือเบ็ดเปล่านะครับไม่ได้เกี่ยวเหยื่อนะครับอันนี้คือกุ้งมันไม่ได้กินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดเรารู้ว่ากุ้งมันชนนะครับแล้วมันไม่ได้กินนะครับผมแนะนำว่าให้ยกขึ้นมาดีกว่าครับจะสังเกตว่าเห็นไหมครับว่ามันคล้องขึ้นมาครับแค่นิดเดียวเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไปวัดแรงนะครับบางทีมันหลุดคมออกไปได้นั่นเองครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทุ่ม10นาทีแล้วครับผมก็มาตั้งแต่ 5:10 น.ครับ ก็ใช้เวลานะครับในการตก2ชั่วโมงนั่นเองเนี่ยผมและนี่คือ ผลงานของผมในวันนี้เนี่ยผมก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรเลยนะครับถ้าเทียบกับทุกๆวันเนี่ยครับผมนี่ครับเต็มตะกร้าเลยนะครับผมในวันนี้นะผมก็ต้องขอขอบคุณบ่ออ้วนๆนะครับผมก็มาใช้สถานที่กันอีกแล้วนะครับนี่ครับผลงานวันนี้ครับ1โลนะครับผมโลกับอีก24กรัมนะครับผมก็ดันโลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับความรู้สึกนะครับหลังจากที่ผมใช้เจ้าคันช้างส้มมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นคันหนึ่งที่ดีเลยนะครับผมก็ใช้สนุกนะครับตกได้มันนะครับแต่ก็ติดอยู่อย่างเดียวนะครับเรื่องอะไหล่นั่นเองนะครับผมและถ้าหากนะครับนานาท่านไหนนะครับสนใจทุ่นในคลิปนี้นะครับผมก็สามารถนะครับสั่งซื้อเข้ามาได้ทางแฟนเพจหมีตกกุ้งนะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาที่เบอร์โทรนี้นะครับผมที่ผมทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดนานาถูกใจคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมขอแค่คนละ1ไลค์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันอย่างมากแล้วนะครับผมก็ถือว่าวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้คลิปหน้านะครับผมมีอะไรดีๆมาฝากนานาอีกนะครับก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆแบบนี้นะครับ